สวัสดีครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ ที่ ติดตามรับชมช่องสมาคมชาแนล และให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลมาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็จะ มาพูดถึงเหรียญชนิด10 บาทที่มีความสำคัญ มีราคา สูง หลักแสนตั้งแต่100,000 บาทจนถึง700,000 บาท มา พูดคุย เกี่ยวกับ เหรียญ นี้ ทำไม ถึงมีราคาแพง เหรียญ10 บาท ปีที่มีราคาแพง ก็เป็นปีที่ผลิตน้อย ผลิต ไม่มาก แล้วก็ ไม่ได้มีการหมุนเวียน ในประเทศ นะครับหลังจากผลิตก็มีการมอบเป็นที่ระลึก ให้กับองค์กร หลายๆองค์กร ก็ เลยไม่ได้ หมุนเวียน ก็มีข้อมูลที่ หลงเหลืออยู่ พอให้ได้รับทราบบ้าง เล็กน้อย นะครับ จำนวนการผลิต ไม่มากแต่ก็ ยัง แต่ก็ถูกมอบไป ให้กับองค์กรต่างประเทศ ก็ประมาณ60 เหรียญ ก็ยังเหลืออยู่ในประเทศไทย40 เหรียญ40 เหรียญก็ มีข้อมูลว่า อยู่ในมือของ นักสะสมอยู่ในมือของเจ้าสัว ก็ประมาณ30 เหรียญ ก็มีข้อมูลว่า หาย ล่องหน ส่วนหนึ่งแล้วก็ คาดว่าน่าจะมี อยู่ ในประเทศณปัจจุบันก็ประมาณ 6-7 เหรียญ แต่ไม่มีข้อมูลว่า อยู่กับ ใครที่ไหนอย่างไร เหรียญที่พูดถึงนะครับก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2533 ชนิด 10 บาท ผลิตแค่ 100 เหรียญ นะครับ ก็เลยกลายเป็นเหรียญ ตัวอย่าง ติดอันดับที่ 1 แต่ไม่ได้มีการหมุนเวียน นะครับ ดังนั้น เหรียญชนิด 10 บาทก็เลย มี มิจฉาชีพ ที่จะปลอมแปลง ทำเหรียญ ให้เหมือน เพื่อที่จะหลอกลวงให้คนที่ยังไม่รู้ข้อมูล เพื่อ จะหลอกขาย นะครับ เหรียญนี้ก็เลย เกิด มนุษย์ธรรมขึ้น นะครับเหรียญนี้ก็คาดว่าจะเป็น ปีพ.ศ. 2537 นะครับ เลข 7โดนตัดหางโดนเจีย ให้เป็นปีพ.ศ. 2533 นะครับ ก็เลย เป็นเหรียญที่ มีตำนานโด่งดัง จากปีพ.ศ. 2537 ก็กลายมาเป็นปีพ.ศ. 2533 นะครับ กลุ่มนักสะสมปัจจุบัน ก็มีการระวังกันมากขึ้น มีการประชาสัมพันธ์ แนะนำ ให้มีการ ระวังในเรื่องของ แก๊งมิจฉาชีพ ที่จะนำเหรียญปีพ.ศ. 2533 ไปหลอกขาย นะครับ คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็เลย นำมาพูดคุยให้กับ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล ให้ระมัดระวัง นะครับ ถ้ามีคนนำเหรียญปีพ.ศ. 2533 มาขาย ให้ไม่ว่าจะเป็นราคา ถูกหรือราคาแพง นะครับ ก็ ควรดูให้ดี นะครับผมว่ามันไม่มีแล้วล่ะ ตามข้อมูลมัน ไม่ปรากฏ นะครับ ปัจจุบันก็เป็นปีพ.ศ. 2531 มา แทนเป็นอันดับหนึ่ง และปีพ.ศ. 2541 เป็นอันดับสอง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ